บรรยากาศยามสายๆ พี่น้อง โอ้ บักแตงเฮ็ดเล่นๆ เด้ครับเนี่ย ยามสายๆ มาก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ แตงเริ่มจับดอกจับผลแล้วนะครับ โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ดกแฮงพี่น้อง นี่ผักกะหล่ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ สดเช้าครับ กำลังสิเผาถ่านครับ บรรยากาศยามสายๆ โอ้ ต้น บ้างนี่ เอาบ้างนี่ไปกับอันนี้ต้น นะ ต้น เอาบ้างนี่ไปกับหมกหน่อไม้นะ
ไปใส่เอาวะ ต้นนะ ครับ ไพวัน
ก็กำลังจะเผาถ่านนะครับ ต้น เอานะ เอามากนั่นเดี๋ยวไปกับ เดี๋ยวหมกหน่อไม้แค่เบิ่งเอา อยู่ฮะ เบิ่ง บอกคุณนะ ขวา ขวา ขวามือ ขวามือ ปูนาย ข้อมือน้องไง เออ เอาแล้วเนาะ เขียวดีแฮงครับ พอปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหลายเด้ บ่มีเวียกปลูกหน่อย ใส่ปุ๋ยเอาจนว่าเนาะ นี่บักถั่วครับ บักถั่ว บรรยากาศยามสายๆ ครับพี่น้อง นี่บักน้ำครับ บักน้ำ โอ้ บักน้ำกำลังสวยงามเลยครับ มาออกดอกอยู่โบงโซ่พอดีเลย อย่างดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้ายามสายนะครับ นี่ตั้งไฟฝิงครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่หนาว หนาวแฮง ต้นเช้าเฮ็ดหยังกินวะ ขั่วหนูครับพี่น้อง ขั่วหนู เบิ่งให้มึงขั่วหนูครับ โอ้ ใส่น้ำหลายแท้เมื่อกี้ หนูมันหลายอยู่ ใส่น้ำหลาย นี่อุโมงค์นะครับ อุโมงค์ดอกสร้อยเพชรนะครับ ตอนแรกจะเป็นอุโมงค์บวบ ก็เลยเห็นดอกสร้อยเพชรมันเป็นตางามกว่า เฮ้ย อันนี้นี่ที่ทำงานนะครับ อันนี้เก้าอี้เจ๊ต๊อกนะครับ กำลังเริ่มนะครับ อุยุอาญาแดดเนาะพี่น้อง บ่ได้เก็บครับ เฮ็ดหลายอย่าง เล่นใต้เล่นเหนือ เป่าเฮ็ดอันแคมป์ให้คนงานตัดอ้อยอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แคมป์ นี่เป็นท่าน้ำ ท่าน้ำก็ทำไปเรื่อยครับ นี่ครับกำลังจะ 80% ครับ 80% แล้วที่ได้ทำ เดินน้ำระบบประปามาแล้วนะครับ ประปาก็มี ปลาห้วยก็มีนะครับ ปลาห้วยหนองคลองบึงก็มีครับ เคลียร์ดีๆ ทำท่าน้ำโดดเลยนะครับ นี่ห้องน้ำของเรานะครับ ห้องน้ำก็ได้ทำเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ทำความสะอาดสะอ้านอะไรนะครับ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บดีๆ แล้วก็ดีบ่ดีได้มา นี่อยู่นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้นะ มีไงใหม่แปลกๆ ขายให้เบิ่งครับ